เราก็มาอยู่สลับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนก็ชื่นชอบเล่นเกมใหม่แล้วก็มองหาเกมใหม่น่าเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
It when we were too young to love. Our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing heart.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวปกป้องฐานหรือว่าแนว Tower Defense กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Kalpa นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Kalpa เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นพระพุทธเจ้านะครับที่จะต้องปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่จะมาคอยขัดขวางไม่ให้ปฏิบัติธรรมให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะต้องนำเหล่านักรบเพื่อต่อสู้กับตัวของศัตรูที่จะมาบุกทำลายสมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยเสียในขณะปฏิบัติธรรมนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเหล่าตัวของนักรบต่างๆ ที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกมาเล่นได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน ในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยนะครับสามารถอัปเกรดนักรบให้มีความสามารถที่โหดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้จะเล่นเป็น wave ๆไป แล้วก็ยิ่งเล่น wave ได้เยอะเท่าไหร่นะครับตัวศัตรูเนี่ยเขาเนี่ยจะออกมาเป็นจำนวนมากทำให้เราเนี่ยจัดการได้ยากเพิ่มมากขึ้น เราเนี่ยจะต้องอัปเกรดเรานักรบของเราให้แข็งแกร่งขึ้นให้ได้นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่มีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งด้วยเหมือนกันนั่นเองนะฮะ เกมแนววางแผนกลยุทธ์กันบ้างเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า The King of Souls นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG ที่บวกผสมแนวเกมวางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วยที่เราเนี่ยจะต้องรวบรวมเหล่านักรบในทั่วทุกมุมโลกนะครับมาต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่จะมาคอยทำลายโลกนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึง 9 ตัวละครเลย แล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบเรียลไทม์มันจะต่อสู้เองเรามีเพียงหน้าที่ในการจัดทีมแล้วก็ใช้ skill ให้กับตัวละครในระหว่างการต่อสู้กราฟิกต่างๆค่อนข้างทำออกมาได้ดี มันจะเป็นแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็ภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้จะเป็นรูปแบบ 3D ด้วยเหมือนกันมีระบบการเปิดกาชา มีระบบการอัปเกรดต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์ MOBA กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Forge of Guardian นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Forge of Guardian เนี่ยมันจะเป็นเกม MOBA ที่จะเป็นภาพกราฟิกแนวสไตล์ Pixel Art แล้วก็ตัวเกมเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ จบไวมากๆเลยนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับส่วนในเรื่องของระบบ skill ของตัวเกมนี้ skill อาจจะน้อยไปหน่อยนะมันจะมีอยู่2 skill ที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถเก็บ item เพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้ในระหว่างการเล่นได้ด้วย ตัวเกมนะครับก็จะมีโหมดต่างๆ อีกมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับก็จะมีตั้งแต่โหมดที่เป็น MOBA ตีป้อมปกติโหมดเก็บเพชรนะครับโหมด Battle Royale ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมนี้ต้องเปิดเอานะครับต้องเปิดเอาแต่ละตัวละครมาเล่น แล้วก็แต่ละตัวละครจะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวเกมนี้นะครับอาจจะไม่มีเหมือน MOBA ก็คือตัวเกมเนี่ยไม่มี item ให้เราได้ซื้อระหว่างการเล่นด้วยนะครับที่จะ buff ตัวละครไม่มีนะครับมันจะเป็นการเก็บ item ซะส่วนใหญ่เลยนะครับกราฟิกภายในตัวเกมจะเป็นกราฟิกแนวสไตล์ Pixel Art นะครับมือถือสเปคต่ำเล่นได้แน่นอน แล้วก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวกีฬากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Golf Super Crew นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมแนวสไตล์ตีกอล์ฟที่เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง 20 คนเลย แต่ยังไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะตัวเกมเนี่ยจะเล่นกับผู้เล่นแบบ real time เลยเราจะเห็นว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาตีกอล์ฟเข้าไปในฝั่งไหนบ้างลูกกอล์ฟจะมีกระเด็นกระดอนให้เราได้เห็นเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกลูกกอล์ฟได้นะสามารถอัปเกรดไม้ได้ สามารถตกแต่งตัวละครได้ เช่นเดียวกัน ก็คือระบบมันก็เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ด่านภายในตัวเกมเนี่ยก็มีความยากที่แตกต่างกันไปด้วยขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับว่าจะไปลองเล่นด่านไหน แต่ว่าแรกๆมันก็จะให้เล่นด่านที่แบบง่ายมากๆอยู่นะครับเนาะภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยแล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็เป็นเกมแนวหุ่นยนต์ต่อสู้ ที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปขี่แล้วก็บังคับได้เองอยู่เนี่ยนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Exoloper นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นพลขับ ที่เราเนี่ยจะต้องขับหุ่นยนต์ไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยทั้ง interface ในหน้าการขับ หรือว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างการเล่นยิงต่อสู้นะมันจะมีแบบตัวกราฟิกแสดงว่าเราเนี่ยใช้อะไรไปบ้างด้วยเหมือนกัน แล้วก็รูปแบบการปล่อยยานเนี่ยค่อนข้างจะเท่มากๆนะเราเนี่ยจะต้องปล่อยยานจากอวกาศตกลงมาสู่โลกเลยนะครับตัวหุ่นยนต์เองเนี่ยก็จะมีค่าแสดงการสถานะระหว่างตัวเครื่องด้วยว่าเราเนี่ยจะโดนโจมตีในส่วนไหนกันบ้าง หรือว่าส่วนไหนเนี่ยพังไปแล้วกันบ้างนะครับเนาะถึงแม้ภาพกราฟิกอาจจะเป็นแนว polygon หน่อยๆแต่ว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดี พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ map ภายในเกมนี้ให้เราได้เล่นกัน เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีระบบการต่อสู้ หรือว่ามียานพาหนะให้เราเนี่ยได้ต่อสู้กันค่อนข้างเยอะมากมายเลยทีเดียวให้เราเนี่ยเล่นได้เพลินๆได้เลยทีเดียวนะครับ เรานี่ยังสามารถตกแต่งหุ่นยนต์เลือกใช้หุ่นยนต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาหุ่นยนต์แบบไหนจะเน้นแบบเน้นความเร็วรอบเลนหรือว่าเน้นการยิงทำลายล้างเยอะๆก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นได้ทั้งตัวของแนวตั้งแล้วก็แนวนอนขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยทีเดียวภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะฮะเกมแนวต่อสู้สไตล์แนว turn-based กันบ้างเนี่ยครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Forge of Hero Battle Arena นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฮีโร่มาต่อสู้กันในสนาม arena นั่นเองนะครับซึ่งการต่อสู้ของตัวเกมนี้ค่อนข้างจะทำออกมาได้แปลกใหม่มากๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกการโจมตีแล้วก็เลือกการป้องกันใน turn เดียว ในแต่ละ turn นะครับก็ยังสามารถเลือก skill เพิ่มเติม เพื่อช่วยให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้เช่นเดียวกันสวมใส่อาวุธให้แก่ตัวละครได้ด้วยเหมือนกันยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเท่าไหร่นะครับตัวละครของเราก็จะมีความเก่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราสวมใส่เนี่ยมันเยอะเพิ่มตามนะครับแล้วก็ตัวโหมดภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่โหมด1 vs 1 2 vs 2 3 vs 3ก็มีให้เราได้ไปท้าทายกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมที่ใช้สมองในการเล่นกันบ้างเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Looking for Alien นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม PC ที่ลงให้บนมือถือ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาสไตล์แนวจับภาพ เราเนี่ยจะต้องค้นหาเหล่าเอเลี่ยนที่เขาเนี่ยกำหนดให้ก็คือเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องหาสิ่งของที่ซ่อนเร้นอยู่ใน map นะครับตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะมี map ที่ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็มี detail ใน map เนี่ยที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเป็นเกมที่ยากพอสมควรระดับหนึ่งนะครับในการหาสิ่งของที่ quest ในแต่ละด่านเนี่ยเขากำหนดให้นะครับแล้วก็การเล่นของตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันระหว่างการเล่นด้วยทั้งตัวของเอเลี่ยนขยับ หรือว่าเราทำภารกิจหนึ่งสำเร็จมันก็จะมีแอนิเมชันที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เราได้เห็นระหว่างฉากด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นตัวเกมนี้ก็ยังไม่เปิดตัวแต่ว่าเปิดให้ลงทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าใครที่อยากเล่นจริงๆนะครับก็สามารถไปเล่นในฝั่ง PC ก่อนได้นั่นเองนะฮะเกมแนวการ์ดกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hero Card Deck Battle นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Hero Card Battle เนี่ยจะเป็นเกมที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นชิวๆได้บนมือถือ ตัวเกมเนี่ยจะมี 3 ตัวละครให้เราเลือกเล่น แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกการ์ดได้ตามที่เราต้องการว่าเราเนี่ยจะจัด deck การ์ดอย่างไรให้เหมาะสม ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถลงการ์ดได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับตัวการ์ดเนี่ยมันก็จะมีเกจพลังงานที่จะลงได้แล้วก็มีเกจต่อสู้ที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับว่า เราเนี่ยจะเอาตัวไหนในการลงการ์ดเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แล้วก็กราฟิกค่อนข้างจะมีกินสเปคเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมเนื้อเรื่องที่ผสมแนว RPG ผสมแนวตะลุยหอคอยกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Steel Plow นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกม PC ที่ลงมือถือกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เปิดให้บริการสำหรับตัวของฝั่งทาง Netflix กันด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหญิงสาวนะครับที่เป็นหุ่นยนต์นะครับสำรวจหอคอยในสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งในการสำรวจหอคอยเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคมากมาย อย่างเช่นพวกเหล่า monster ที่อยู่บนหอคอยเราเนี่ยจะต้องจัดการด้วยระหว่างทางในการตะลุยหอคอยหรือว่าในการสำรวจหอคอยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีบอสให้เราได้ต่อสู้กันด้วย ตัวเกมก็จะมีสัตว์เลี้ยงคู่หูที่เพิ่มเข้ามาระหว่างการเล่นด้วยเหมือนกัน เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมกึ่งๆ Open World ให้เราได้สำรวจกันด้วยเหมือนกันกราฟิกค่อนข้างสวยภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับตัวเกมนะครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับสามารถไปลงทะเบียนรอเล่นกันได้ หรือว่าใครที่อยากเล่นก่อนก็สามารถไปเล่นบน PC ก่อนได้นั่นเองนะฮะก็มาอยู่สลับเกมแนวเอาชีวิตรอดกันบ้างนะครับสำหรับเกมแนวเอาชีวิตรอดในเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า The Apocalypse Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้นะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องลงไปเอาชีวิตรอดกันใน map ที่ใหญ่มากๆ เพราะตัวเกมเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้เล่นแบบเล่นเป็นแบบ Open World เลยนะครับ ตัว map ภายในตัวเกมนะครับมันจะแบ่งโซนด้วยนะ มันจะมีโซนที่เป็นโซนน้ำแข็งนะครับ โซนแบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็รวมไปถึงโซนที่เป็นทะเลทรายก็มีเหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีระบบการหิวอาหารหิวน้ำสร้างบ้านได้ครับของได้ครับ item ได้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะเล่นอะไรก่อนนั่นเองนะครับ ตัวเกมไม่มี quest นะ ภาพกราฟิกมันจะเป็นภาพกราฟิกแนวสไตล์ polygon แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวขับรถบรรทุกกันบ้างนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมแนวขับรถบรรทุกน่าเล่นอยู่ในปีนี้นะครับเกมนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Global Truck Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเล่นในทั้งเป็นแบบโหมดออฟไลน์เล่นคนเดียวหรือว่าเป็นโหมดออนไลน์เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมขับรถบรรทุกส่งของหรือว่าบรรทุกของไปในสถานที่ต่างๆ ตัวเกมเนี่ยก็น่าจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆเพราะเราเนี่ยสามารถขี่รถชิวๆได้ แล้วว่าเราเนี่ยจะรับภารกิจแล้วก็ไปส่งของตามในสถานที่ต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน กราฟิกภายในเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ มือถือสเปคต่ำอาจจะมีกราฟิกที่ลดหลั่นลงไปอีกนะครับอาจจะไม่ได้สวยนะครับ เป็นเกมที่ทำมาได้ดี พอสมควรสามารถลงรถไปถ่ายรูปได้ด้วย เช่นเดียวกัน รถภายในเกมก็สามารถเลือกได้ตามที่ เราต้องการได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวขับรถอีกเกมหนึ่งนะครับที่ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วก็เล่นออฟไลน์ก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dream Road Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสไตล์รถแข่งกันที่วัดความเร็วในถนนที่เป็นเส้นตรงแล้วก็เป็นแนวสไตล์แบบ drift ก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่กับด่านที่เราเนี่ยจะสร้างในการเล่นนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีรถต่างๆที่เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอารถแบบไหนตกแต่งแบบไหนล้อโช้คประตูรวมไปถึงโครงรถก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไปเลือกเล่นกันเองเลือกแต่งกันเองนะครับตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกค่อนข้างสวยนะมือถือสเปคต่ำอาจจะมีหน่วงมี lag บ้างนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสไตล์ GTA V กันบ้างหรือว่าแนว FiveM กันบ้างเล่นกับเพื่อนได้กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Vice City นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Vice City เนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์แบบ GTA Roleplay นะครับที่เราเนี่ยสามารถวิ่งเล่นใน map ได้ทำภารกิจได้แล้วก็สามารถตกแต่งตัวละครได้เล่นกับเพื่อนได้พูดคุยระหว่างการเล่นได้ด้วยขับรถได้ด้วยก็มีเหมือนกันภาพกราฟิกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างมีระบบที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยมีภารกิจระหว่างการเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie Hunter 2 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมภาคต่อนะฮะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมภาคต่อที่อัปเกรดในเรื่องของกราฟิกแล้วก็อาวุธปืนมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับตัวเกมนะครับยังมีโหมดหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับก็จะเป็นโหมดที่เป็นแบบโหมด sniper โหมดปืน Assault Rifle แล้วมีการอัปเกรดปืนในตัวเกมด้วยนะมีปืนหลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมานะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dark Reckoning นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ยังอยู่ในธีมแนวซอมบี้กันอยู่แต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นเกมซอมบี้ที่มีเนื้อเรื่องราวระหว่างการเล่นด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็มีอาวุธปืนที่เราได้เลือกใช้กันเยอะพอสมควรนะครับเป็นเกมที่อยู่ใน iOS เท่านั้นด้วยนะครับกราฟิกไม่ต้องพูดถึงค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับมีเนื้อเรื่องมีระบบการสนทนาระหว่างการเล่นด้วย ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นเป็นฉากๆไปตัวเกมมันอาจจะเป็นเส้นตรงหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมแนวยิงซอมบี้ภาพสวยเกมนี้ตอบโจทย์ มากๆเลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม